สวัสดีครับ แอดมินโจ้จาก Gu Like Com นะครับ วันนี้จะมาแกะกล่องรีวิวคีย์บอร์ดอีกตัวหนึ่งของทาง Corsair นะครับ นั่นคือ K เจ็ดสิบ Core นะ ตัวนี้เป็น Mechanical Gaming Keyboard ที่มีไฟ อาร์ จี บี อีกตัวหนึ่งที่ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับ จากทาง Corsair เรามาดูตัวกล่องกัน นี่ฮะ Corsair นะครับ อาร์ จี บี Mechanical Gaming Keyboard นะครับ Pre-Lubricate นะครับ Corsair Red Switch นะครับเป็น Switch Red นะครับ แล้วก็หล่อลื่นมาแล้วนะครับ Quiet คือ Press with Two Sound Dampening Layer นะครับ ก็คือมันกดได้ สอง step นั่นแหละ มี macro นะครับ อาร์ จี บี macro รองรับ พี ซี Mac Xbox แล้วก็ PlayStation นะสโลแกนเขานะครับ Press the Advantage กดนะเพื่อความได้เปรียบ ตรงคีย์นี่มันก็จะมี Save นะครับ Custom Profile นะเลือกได้นะครับ แล้วก็มีลูกเล่น media นะอยู่บริเวณด้านนี้ด้านบนขวา โอเค ในกล่องมันก็จะมีตัว Safety นะครับ Information Warranty Guide นะครับในนี้ไม่ได้บอกนะสายที่ให้มายาวเท่าไหร่ เราจะลองกางกันดู ก็ประมาณเมตรหกสิบนะครับ ผมลองพับสี่ดูนะ สายยาวประมาณเมตรหกสิบ ตัวคีย์บอร์ดนะครับ ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนิดนึงนะ แต่ว่าไม่ถึงกับหนักมาก ด้านบนนี้แทบจะไม่มีพื้นที่อะไรเลยนะครับ ดูด้านล่างกัน ด้านล่างก็มีโลโก้ Corsair นะ ตรงนี้สวยงาม แล้วก็มีกันลื่นด้านล่าง หนึ่งจุด สองจุด แล้วก็ตัวปรับระดับนะครับ นี่ เพื่อจะยกคีย์บอร์ดขึ้นมาให้พอดีกับข้อมือของเรานั่นเอง อ่า นี่ก็ตัวปรับ media นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงอะไรแล้วแต่เราตั้งนะ ตั้งได้หมด อ่า ฟังเสียงกัน กดเบาๆ อ่า ถ้ากดเร็วๆนี่นะครับ Red Switch มันอยู่ด้านในนี้เสียงเพราะมากนะครับ Red Switch จาก Corsair จากการใช้งานนะลองพิมพ์อะไรดูนะครับ ลองเล่นดู มันก็เป็นคีย์บอร์ดที่มีความมั่นคงมากๆตัวหนึ่งเลยนะ นี่ผมตั้งไว้ลองโยกดูนะ แทบไม่ขยับอะ เนื่องจากตัวล็อกและตัวน้ำหนักของคีย์บอร์ดเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ สำหรับสนนค่าตัวนะฮะ ตัวนี้จะอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนี้ราคาของ เจ บี นะ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทประกัน สอง ปีกับทาง Corsair สามารถหาซื้อได้ตามตัวแทนจำหน่ายของ Corsair ทั่วประเทศเลย เดี๋ยวชุดคีย์บอร์ดนี้นะครับมาจับคู่กับเมาส์นี่เลย Gata Elite ชุดนี้นะครับเราจับคู่เมาส์คีย์บอร์ดกัน แล้วก็มาเล่นเกมกัน และรีวิวในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม Gu Like Com นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ